คนที่เกิดในราศีเมษนะครับ ดาวพฤหัสนะครับมาจากสุภวินาศแล้วก็ไปกระดุมพระ หมายความว่าไงครับหมายว่าคนที่เกิดในราศีเมษนะครับนับจากนี้หนึ่งปีเมื่อดาวพฤหัสโยกพ้นจากราศีเมษไปสู่ราศีพฤษภอันเป็นตำแหน่งการเงินคือสุภวินาศและกระดุมพระ หมายความว่าคนที่เกิดในราศีเมษการเงินและความสำเร็จในชีวิตจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองจะต้องมีการพัฒนาอัพเวลชีวิตของตัวเองนะครับทำแบบเดิมๆแบบเก่าๆจะไม่ได้ตังค์ดังนั้นจะต้องมีการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือหลังมือนะครับเปลี่ยนแปลงแบบครั้งใหญ่ในชีวิตเราจึงจะได้เงินและได้ความสำเร็จในชีวิตดังนั้นกระดุมพระสุภวินาศนี่คือคนที่เกิดในราศีเมษหวังว่าคนราศีเมษถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วโดยเฉพาะวิธีการบริหารการเงินตลอดจนมีเป้าหมายแห่งความสำเร็จจะประสบผลที่ยิ่งใหญ่และเจริญรุ่งเรืองในทางที่บวก